วันนี้เราจะมาแข่งกินมะดังกัน
อ่ะแล้ว
ใครทำหน้าเปียกของหนังกินดูช่างอ้างเลย
เมธาฟ้าวับวับมาแล้วแสงวิบวับบนฟ้าแผ่วหัวใจแวบแวบวิ่งตามฝัน
สวัสดีครับวันนี้เราจะมากินมะดังกัน ใครทำหน้าเปียกของหนังกินดูช่างอ้างเลย
หนึ่งสองสามกินหัว
กินทั้งอัน ใครหน้าเปรี้ยวก่อนแพ้นะ
ไม่มีใครน่าเปรี้ยวเลย
หมดละ
อ้าวก็คือ
วันอยู่
ต้องกินอันนี้เหรอ
หนึ่งอมเลยอม
อือหือ
อันนั้นบอกอมทั้งลูกไม่ใช่เหรอ
อันเปรี้ยวคืออยู่ตรงนี้
พาไปกินขนมที่สถานีรถไฟ
ไหน
ให้ดูด้วย
อันนี้ยี่ห้ออะไร โชว์หน่อย ชื่อว่าอะไร
อันนี้เป็นปอแปะปะ
ไม่รู้น่าจะใช่ น่าจะใช่ เดี๋ยวดูดิโชว์
ลูกอมปอแปะ
อืมอันนี้ปอแปะ
ก็แป๊ะแน่เลย
อันนั้นนะ
แล้วนั้นน่ะ
แหวน
แหวน
แม่อันนี้ไหม
ไม่ได้ไม่เอาอย่าแบ่ง
ไปทางอันนี้ไหม
ตีเลย
บอกว่าอันนั้นคืออร่อยที่สุด number one
นี่ไปรีวิวของยาย หน่อย
number one
นี่เยลลี่
นี่ ยังมีมาปอโถ
โชว์สิโชว์ฝั่งนี้
หนูว่าสีเหลืองนี่ครับ แต่อันนี้ไม่โชว์
เป็นอะไรอะ
เป็นยังลี่ที่เหมืองดาบ
มันไม่ด่าเปรี้ยวสุด
ว่า นี้เป็นไดโนเสาร์ไงจะตรงนี้จะมันรีวิวขนมสับอย่างนี้ อันนี้ก่อนอันนั้นอันนี้คือไดโนเสาร์ตรงไหนเก็บได้ได้
กินให้ดูด้วย
ที่เป็นโวโคล่าต่อไปก็คืออันนี้ไดโนเสาร์
แล้วมันเป็นรูปดาบไหมอะ
ที่ใส่
อืม
อันอันสุดท้ายแหวนหนึ่งนี่อันนี้
แล้วก็ อันต่อไปอันไหน
เอาต่อไปก็คืออันนี้
อืม
ขอบคุณครับ
เมธาฟ้าวับวับมาแล้ว แสงวิบวับบนฟ้าแผ้วหัวใจแวบแวบวิ่งตามฝัน